สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำงานรุ่นนี้นะคะ เป็นงานคอจีนนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมมุกด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือเนื้อผ้านะคะ คอตตอนดอกลอยสวิตค่ะ แล้วก็แต่งด้วยลูกไม้อิตาลีนะคะ ลายกุหลาบนะคะ รุ่นนี้เป็นทรงสลิมนะคะ ใครใส่ไซส์เท่าไหร่อยู่แนะนำบวกไซส์เพิ่ม 1 ไซส์นะคะ ดาใส่ไซส์ 40 ดาก็บวกไซส์ 42 ขึ้นมานะคะ รุ่นนี้ดาใส่ให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวดาขึ้นตัวอย่างให้ดูด้านล่างนี้นะคะ ตัวนี้ราคา 1,600 บาทค่ะ เนื้อผ้าดีมากนะคะ แล้วก็ detail การเย็บนะคะ ก็คือคิดแทนลูกค้ามาแล้วนะคะ ว่าถ้าใส่งานกระดุมอะเวลาช่องว่างระหว่างกระดุมจะเห็นใช่ไหม ตัวนี้ไม่เห็นเพราะอะไร เพราะว่ามีซับในค่ะ ที่จะปิดขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมนะคะ ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นงานที่ทำปานีตมากแล้วก็สวยมากๆนะคะ วันนี้ดาเอาขึ้นมาไลฟ์แล้วก็ใส่ให้ดูแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็นคอตตอนนะคะดอกลอยสวิตนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตัดแล้วก็แต่งตัดแต่งนะคะ ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ 1,600 บาท มีไซส์ถึง 44 นะคะ 38 40 42 44 นะคะ